ความคืบหน้าล่าสุดของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกหก นี้จะมีการนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกรอบหนึ่ง จากนั้นในวันที่ หนึ่ง มีนาคม หกหก เขาจะมีการประกาศผลการคัดกรอง ถ้าเกิดคุณผ่านการคัดกรองครับ ให้ไปทำการยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทย ออมสิน หรือว่าธกสก็ได้ แล้วจากนั้นในวันที่ หนึ่ง เมษายน หกหก สามารถเริ่มต้นใช้สิทธิประโยชน์ใหม่ได้ ด้วยการใช้บัตรประชาชนใบเดียวได้เลยนะครับส่วนคนที่ยังมีบัตรเก่าอยู่ คุณจะสามารถใช้สิทธิประโยชน์ของเดิมได้ จนถึงสิ้นเดือนมีนาคมเท่านั้น ทีนี้วิธีการในการตรวจสอบผลครับ ว่าคุณผ่านการคัดกรองหรือไม่ มีอยู่ สาม ช่องทาง ช่องทางแรกคือเว็บไซต์ ผ่านทางเว็บไซต์ สอง เว็บเท่านั้น เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์ และแนะนำให้คุณทำการกรอกชื่อเว็บไซต์ด้วยตัวคุณเองนะครับ อย่าไปกดลิงก์ที่มีการส่งมาให้จาก ไลน์ หรือว่าตาม เอส เอ็ม เอส เพราะว่าช่วงนี้มิจฉาชีพทำเว็บปลอมมาเยอะมาก ดังนั้นอย่ากดลิงก์สุ่มสี่สุ่มห้านะครับ ให้พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ด้วยตัวคุณเอง ถัดมาครับ คือหน่วยลงทะเบียน ไม่ว่าจะเป็นกรุงไทย ธกส ออมสินคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอเขตกรุงเทพมหานคร รวมถึงสำนักงานเมืองพัทยา และช่องทางสุดท้ายผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ